เอาล่ะไหนดูซิเรามีตัวตลกเมาปลิ้นในงานเลี้ยงวันเกิด นายจะแก้ตัวว่ายังไง
สายันสวัสดิ์ท่านผอบอ
อะไรวะเนี่ย
หมอนี่มัน
ฉันรู้หรอกนะ
ไฮ อยากรู้ไหมว่าฉันได้แผลเป็นนี่มายังไง
ถ้างั้นก็แปลว่าแบทแมนเขา <gasps> เช็ดเข้แล้วไงมาแล้ว
โอ้หัวฉันโอ้ทุกอย่างมันวิงวิงไปหมดอ้อมึงทุบมือกูทำไมเนี่ย
แกอยากเจอฉันก็มาแล้วไง
ใครอยากเจอมึงมึงเป็นใครกูยังไม่รู้เลย
เดนอยู่ไหน
เด่นไหนอีกอะกูไม่รู้มือกูหักแล้วมั้งเนี่ย
แกมันสวะแกฆ่าคนเพื่อเงิน
ใช่ที่ไหนแล้วกูคือตลกฟรุ้งฟริ้งต่างหากไอ้ตลกสว่านนั่นมันอีกตัวนึง
เดนอยู่ไหน
สาบานได้กูไม่รู้กูเป็นแค่ตลกคาเฟ่ที่เล่นอยู่ในคณะชวนชื่นนะว้าย
ฉันมีกฎข้อเดียว
ผมขอโทษที่ทำผิดกฎนะคุณค้างคาวผมขอสารภาพว่าผมแค่ดื่มเบียร์ไป2 เหยือกแล้วก็ไวน์อีกนิด
ว่ายี่ห้ออะไร
จำไม่ได้แล้วว่าวันไหน โอ้
ชิบหายแล้วไงมาแล้ว
โอ้ยใครก็ได้ฆ่ากูที
พวกเขาอยู่ไหน
ใคร
แกจับเขาไว้ไหน
ใครแล้วกูไม่รู้
เขาอยู่ที่ไหน
ทำไมต้องทำขนาดนี้กูแค่เมาในงานเลี้ยงเอง
เดี๋ยวใจเย็นก่อนหยุดหยุด
เขาอยู่ไหน
หมอนี่แค่ตลกคาเฟ่ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ เอาคุณหยุดต่อยก่อนได้ไหมเนี่ย
จริงดิ
นั่นไม่ใช่โจ๊กเกอร์
ไอ้นี่แหละโจ๊กเกอร์
ไม่ใช่
ก็มันเป็นตัวตลกอะ
ลองวางถุงเก่าตั้งสติแล้วดูอีกที
ตัวตลกสองตัว
ถูกต้องนะครับ
เอาเข้าใจละ น่าจะมาให้เร็วกว่านี้ นี่ก็จัดไปซะเต็มเหนียวเลยรู้ไหมมันน่าไข่หน้าแค่ไหน หมัดเมื่อตะกี้ เป็นหมัดที่นายไม่สมควรได้รับ แต่ที่ต้องรับเพราะมันวอนเอง
ฟังนะเขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
ฮาวิเดน
ทำไม
เราไว้ใจเขาได้ไหม
เอ้ยจบเรื่องไปตั้งนานแล้ว
งั้นเราคงไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว
เหลือกลุ้มจริงๆ
ขอโทษที่ว่าจิม
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวให้จับจูเป็นการไถ่โทษเอาไหม
ไม่เอา
เอานี่
20 นาทีต่อมา ฉันคงต้องขอโทษนายจริงๆนะฟรุ้งฟริ้งพอดีเราสับสนกันนิดหน่อยนะ
พ่อของฉันเขาโหดเหี้ยมและอำมหิต
โอ้อีกแล้วเหรอวันเนี้ย
พวกเขาอยู่ไหน พูดออกมาสิวะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยสนุกมัตสึโมโตะ